สวัสดีครับทุกคน สวัสดีชาว Ragnarok Mobile ทุกท่านเลยนะครับ กลับมาอีกครั้งนะครับทุกคน สำหรับช่อง Biao TV นะครับ วันที่เรารอคอยนะครับทุกคนวันเปิดการ์ดนะครับ วันที่เราสะสม แต้มนะครับ เพื่อที่จะทำการเปิดการ์ดบอสเนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เราวางของเซ่นไหว้ก่อนนะครับทุกคน มันวางได้สูงสุด 4 จานนะทุกคน แต่ว่า เมนูต่างกัน 4 อันอ่ะมันวางได้ 4 จานนะครับ เดี๋ยวเราวางเครื่องเส้นก่อนทุกคน ลุ้นเว้ยลุ้นลุ้นลุ้น อันนี้อะไร จะได้อะไรนะ อันที่ 4ก็ต้องเป็นน้ำสิ ของคาวไปหมดแล้วต้องเป็นของหวาน เยี่ยม เอาละครับทุกคนไปเปิดการ์ดกัน ลุ้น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 กดเลยแล้วกัน ได้การ์ดบอร์ดไหมนะ การ์ดบอร์ดไหมนะ MVP ตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะทุกคนไม่รู้จักอะไรทุกคนบุยบุย